หลายคนน่าจะเคยมองว่ามัลเบอร์รี่เนี่ยก็เป็นแค่ผลไม้รสเปรี้ยวๆหวานๆที่เราหาทานได้ทั่วไปใช่ไหมฮะ แต่เคยสงสัยกันไหมครับว่าเบื้องหลังรสชาติอร่อยๆของมันเนี่ยมันซ่อนพลังในการดูแลสุขภาพที่แบบโอ้โหน่าทึ่งมากๆเอาไว้เลยนะฮะถึงขนาดที่ว่าเขายกให้เป็นซูเปอร์ฟรุตกันเลยทีเดียว วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่าทำไมผลไม้ลูกเล็ก ๆ แบบนี้ถึงได้ไม่ธรรมดาเลย ลองคิดตามดูเล่นๆสิครับว่า ถ้าอาวุธลับที่เราใช้สู้กับโรคร้ายต่างๆ ในยุคนี้เนี่ย มันไม่ใช่ยาราคาแพงๆ หรืออาหารเสริมจากต่างประเทศ แต่กลับเป็นผลไม้ที่อาจจะกำลังโตอยู่หลังบ้านของเราเอง โหมันน่าทึ่งมากเลยใช่ไหมล่ะครับ เอาล่ะครับ และนี่คือสิ่งที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ เราจะเริ่มทำความรู้จักกันก่อนว่า อะไรที่ทำให้มัลเบอร์รี่ไม่ธรรมดา จากนั้นไปสำรวจพลังต้านมะเร็งที่ซ่อนอยู่ในตัวมัน แล้วมาดูกันว่ามันจะมาเป็นตัวช่วยคนยุคดิจิทัลแบบเราๆได้อย่างไง ต่อด้วยเรื่องการเสริมสร้างสุขภาพจากข้างใน และที่สำคัญเลย ปิดท้ายด้วยข้อควรรู้ต่างๆ เพื่อให้เราได้ประโยชน์จากผลไม้มหัศจรรย์นี้แบบเต็มๆครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันเลย อะไรกันนะที่ทำให้ผลไม้ที่ดูแสนจะธรรมดาอย่างมัลเบอร์รี่ กลายมาเป็นผลไม้ที่ไม่ธรรมดาขึ้นมาได้ คือคำตอบเนี่ยไม่ได้พูดกันลอยๆนะครับ มันมีงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์หลายชิ้นเลยที่ยืนยันตรงกันว่ามัลเบอร์รี่เนี่ยเปรียบไปก็เหมือนกับคลังแสงของสารต้านอนุมูลอิสระเลยฮะ คือมีปริมาณที่สูงมากสูงจนน่าทึ่ง ซึ่งสารพวกนี้แหละครับที่เป็นเหมือนทหารเอก คอยปกป้องร่างกายของเราจากความเสี่ยงของโรคร้ายต่างๆ นั่นเอง และในบรรดาคุณประโยชน์ทั้งหมดที่มีนะครับ ประเด็นที่ผมว่าน่าสนใจที่สุดแล้วก็ถูกพูดถึงกันเยอะมากๆเลย ก็คือพลังในการต้านมะเร็งที่มาจากธรรมชาติแบบ 100% เคล็ดลับของพลังที่ว่านี้เนี่ยมันอยู่ที่สารสำคัญ 2 ตัวครับ ที่เราจะเจอได้เยอะมากๆในมัลเบอรี่ที่มีสีม่วงเข้มๆ ก็คือแอนโทไซยานินกับเรสเวราทรอลชื่ออาจจะฟังดูยากไปนิดนึงนะฮะ แต่จำง่ายๆเลยครับว่ามันคือคู่หูพิทักษ์เซลล์ที่ทำงานประสานกันเพื่อปกป้องร่างกายของเราจากระดับเซลล์เลยทีเดียว แล้วคู่หูพิทักษ์เซลล์ที่ว่าเนี่ยมันทำงานกันยังไง คือกลไกของมันเนี่ยครอบคลุม 3 ด่านสำคัญเลยครับ ด่านแรกเลยนะฮะ คือมันช่วยดับไฟหรือลดการอักเสบเรื้อรังในร่างกาย ซึ่งเป็นต้นตอของหลาย ๆ โรคเลย พอผ่านด่านแรกไป ด่านที่ 2 มันจะทำหน้าที่เหมือนเป็นองครักษ์คอยจัดการกับพวกอนุมูลอิสระตัวร้าย และด่านสุดท้ายที่พีคที่สุดก็คือ มันเข้าไปตัดไฟแต่ต้นลมครับ คือไปขัดขวางการเติบโตของเซลล์ที่เริ่มจะผิดปกติ ไม่ให้มันลุกลามจนกลายเป็นมะเร็งได้ แล้วก็ไม่ใช่แค่การป้องกันแบบกว้างๆทั่วไปนะครับ คือมันมีงานวิจัยที่ชี้เป้าลงไปชัดๆเลยว่า สารสกัดจากมัลเบอรี่มีแนวโน้มที่จะช่วยลดความเสี่ยงของมะเร็งที่พบบ่อยในยุคนี้ อย่างเช่น มะเร็งลำไส้ มะเร็งเต้านม แล้วก็มะเร็งตับได้เป็นอย่างดีเลยล่ะครับ นอกจากการป้องกันโรคร้ายในระยะยาวแล้วนะฮะ มัลเบอรี่ยังเป็นเหมือนฮีโร่ที่มาช่วยแก้ปัญหาสุขภาพของคนยุคดิจิตอลอย่างเราๆ โดยเฉพาะเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องระดับน้ำตาลในเลือด ที่มันชอบสวิงขึ้นขึ้นลงลงหรืออาการตาล้าจากการที่ต้องจ้องจอคอมจ้องมือถือกันนานๆ กุญแจสำคัญที่มาช่วยจัดการเรื่องน้ำตาลเนี่ยก็คือสารประกอบที่มีชื่อย่อว่า DNJ ครับผม สารตัวนี้มีความสามารถพิเศษมากๆ ที่เราจะเจอได้ทั้งในใบหม่อนแล้วก็ผลหม่อนเลยนะฮะ หน้าที่ของมันก็เหมือนกับเป็นผู้ควบคุมด่านน้ำตาลในร่างกายของเรานั่นเอง กลไกของมันนี่น่าสนใจมากเลยครับ ลองนึกภาพตามนะฮะ เวลาเรากินอาหารจำพวกแป้งของหวานเข้าไปเนี่ย ปกติน้ำตาลมันก็จะถูกดูดซึมเข้าเลือดอย่างรวดเร็วใช่ไหมครับ แต่เจ้าสาร DNJ ตัวนี้แหละครับ จะเข้าไปทำหน้าที่เหมือนเหยียบเบรกไว้เลย คือไปชะลอ process กระบวนการนั้นให้มันช้าลงทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดของเราค่อยๆ สูงขึ้นช้าๆ ไม่ได้พุ่งพรวดขึ้นไป ซึ่งมันดีมากๆเลยนะฮะสำหรับคนที่กังวลเรื่องเบาหวาน หรือคนที่กำลังควบคุมน้ำหนักอยู่ ส่วนเรื่องดวงตาของเรามัลเบอรี่ก็มีคู่หูพิทักษ์จออย่างลูทีน แล้วก็ซีแซนทีนด้วยครับ ตัวลูทีนเนี่ยจะทำหน้าที่เหมือนเป็นแว่นกันแดดธรรมชาติเลย ช่วยกรองแสงสีฟ้าตัวร้ายออกจากหน้าจอต่างๆ ให้เรา ส่วนซีแซนทีนก็จะเข้าไปบำรุง แล้วก็ปกป้องจอประสาทตาของเราโดยตรงเลย ใครที่ใช้สายตาหนักๆนี่บอกเลยว่าต้องจัดครับ นี่คือตัวช่วยที่ธรรมชาติเขาให้มาเลย ทีนี้เราลองมาดูประโยชน์ในภาพรวมๆกันบ้างดีกว่าว่ามัลเบอรี่เนี่ยจะช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงให้ระบบต่างๆ ภายในร่างกายของเราได้ยังไงบ้าง โดยเฉพาะเรื่องที่สำคัญมากๆ อย่างระบบย่อยอาหาร ระบบเลือด แล้วก็สุขภาพผิวของเราครับ หนึ่งในจุดเด่นที่หลายคนอาจจะคาดไม่ถึงเลยก็คือมัลเบอรี่เนี่ยมีใยอาหารหรือว่าไฟเบอร์สูงมากครับ แล้วส่วนใหญ่ก็เป็นใยอาหารชนิดที่ไม่ละลายน้ำด้วย ซึ่งไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยเปรียบไปก็เหมือนไม้กวาดชั้นดีเลยนะฮะที่คอยช่วยทำความสะอาดลำไส้ แล้วก็เป็นหัวใจสำคัญของระบบขับถ่ายที่ดีเลย ประโยชน์ที่ได้จากไฟเบอร์ชนิดนี้คือชัดเจนมากครับ มันช่วยเพิ่มมวลของอุจจาระทำให้การขับถ่ายของเราเนี่ยเป็นไปอย่างราบรื่นสม่ำเสมอ ช่วยลดปัญหาท้องผูก ท้องอืดได้ดีเลย แล้วพอลำไส้เราสะอาดใช่ไหมครับ มันก็ยังส่งผลไปถึงการลดความเสี่ยงของมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้อีกด้วยนะ แล้วนอกจากเรื่องไฟเบอร์นะฮะ อย่าลืมว่ามัลเบอรี่ยังเป็นแหล่งวิตามินซีชั้นยอดอีกด้วย ซึ่งวิตามินซีก็คือพระเอกในเรื่องของผิวพรรณที่สดใส แล้วก็เป็นเหมือนปราการด่านสำคัญของระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายเราเลยครับ ความน่าทึ่งมันอยู่ตรงนี้เลยครับ คือพอวิตามินซีธาตุเหล็ก แล้วก็สารต้านอนุมูลอิสระในมัลเบอรี่ได้ทำงานร่วมกันนะฮะ โอ้โห มันจะเกิดเป็นพลังแบบ combo เลยครับ ช่วยบำรุงเลือดทำให้เรารู้สึกสดชื่น ลดอาการอ่อนเพลีย แล้วยังส่งผลโดยตรงไปที่ผิวพรรณของเราด้วย ช่วยฟื้นฟูผิวที่ดูโทรมๆหมองคล้ำจากการนอนน้อย ให้กลับมาดูสดใสเปล่งปลั่งได้อีกครั้งหนึ่ง เอาละครับ หลังจากที่เราได้รู้ถึงประโยชน์ที่มันสุดยอดของมัลเบอร์รี่กันไปแล้ว ก็มาถึงส่วนสุดท้ายที่ผมว่าสำคัญไม่แพ้กันเลยนะ นั่นก็คือข้อควรรู้และข้อควรระวังต่างๆ เพื่อให้เราสามารถกินมัลเบอร์รี่ได้อย่างปลอดภัย แล้วก็ได้ประโยชน์สูงสุดนั่นเองครับ ตารางนี้สรุปให้เห็นภาพชัดเจนเลยครับว่าปัญหาสุขภาพแบบไหนที่มัลเบอร์รี่จะเข้ามาช่วยได้เป็นพิเศษ ลองเช็คดูนะครับว่ามีข้อไหนที่ตรงกับเราบ้าง ไม่ว่าจะเป็นคนที่อยากจะคุมน้ำตาล คนที่ใช้สายตาหนักๆ คนที่มีปัญหาเรื่องการขับถ่าย คนที่รู้สึกอ่อนเพลีย หรือคนที่อยากลดการอักเสบในร่างกาย มัลเบอร์รี่นี่แหละครับ คือคำตอบจากธรรมชาติเลย และนี่คือ 4 ข้อสำคัญมาก ๆ ที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลยนะฮะ 1 เลย กินแต่พอดี อะไรที่มากไปมันก็ไม่ดีทั้งนั้นแหละครับ 2. โดยเฉพาะผู้ป่วยเบาหวาน ควรจะปรึกษาคุณหมอก่อนเกี่ยวกับปริมาณที่เหมาะสม 3. ต้องระวังมัลเบอรี่อบแห้งให้ดี เพราะน้ำตาลมันจะเข้มข้นกว่าผลสดเยอะมาก และข้อ 4 ซึ่งสำคัญที่สุดเลย คือผู้ป่วยโรคไตในระยะท้ายๆ ควรจะหลีกเลี่ยงหรือปรึกษาแพทย์ก่อนเสมอ เพราะในมัลเบอรี่มีโพแทสเซียมค่อนข้างสูงครับ ผมว่าคำกล่าวนี้นี่สรุปเรื่องราวทั้งหมดของมัลเบอรี่ได้ดีที่สุดเลยนะฮะ ผลไม้เรียบง่ายที่มีพลังแก้ปัญหาสุขภาพที่ซับซ้อน บางทีสิ่งที่ดีที่สุดก็อยู่ใกล้ตัวเรานี่เองครับ ดังนั้นก็จะเห็นได้เลยนะครับว่ามัลเบอรี่เนี่ยไม่ใช่แค่ผลไม้ที่เรากินเล่นๆ เพื่อความอร่อยเท่านั้น แต่มันคือของขวัญล้ำค่าจากธรรมชาติ ที่มอบพลังในการดูแลสุขภาพให้กับเราได้อย่างน่าอัศจรรย์จริง ๆ เรื่องราวของมัลเบอรี่ในวันนี้ก็ทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามกับตัวเองเหมือนกันนะฮะ ว่าในธรรมชาติที่อยู่รอบๆตัวเราเนี่ยยังมีสมบัติล้ำค่าอะไรอีกบ้างที่ซ่อนพลังอันยิ่งใหญ่เอาไว้ แล้วก็รอให้เราไปค้นพบ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ
โอเคค่ะเพื่อนๆ กดแชร์เรื่องราวดีๆ แบบนี้ให้กับคนที่คุณรัก ไม่พลาดชมคลิปใหม่ก่อนใครทุกวัน อย่าลืมกดติดตามช่อง Nava DIY ไว้เลย เพราะคลิปหน้าเรามีเรื่องเด็ดมาฝากอีกเพียบ แล้วพบกันค่ะ